เปิดเวทีระดมสมองอุตสาหกรรมเวลเนสในภาคอีสานและขอนแก่น สู่การเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจเวลเนสระดับภูมิภาค เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ณ โกลฟิส อีเวนต์สเปซ ชั้น M อาคารขอนแก่น อินโนเวชั่นเซ็นเตอร์ โดยจังหวัดขอนแก่น จัดการประชุม ISAN Wellness Connect ซึ่งจัดขึ้นนับเป็นเวทีสำคัญที่รวบรวมเหล่าผู้ทรงคุณวุฒิ ผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาวะ หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และนักธุรกิจด้านสุขภาพจากทั้งในและต่างประเทศ มาร่วมกันถกประเด็นสำคัญและวิเคราะห์ถึงแนวโน้มและทิศทางของอุตสาหกรรมเวลเนส โดยเฉพาะในภูมิภาคอีสาน ซึ่งกำลังเป็นศูนย์กลางการเติบโตของธุรกิจเวลเนสในประเทศไทย ภายในงานนี้มีผู้ประกอบการกว่า หนึ่งร้อย ราย จากหลากหลายธุรกิจเช่น คลินิกความงาม ศูนย์ดูแลผู้สูงอายุ สปา และบริการสุขภาพอื่นๆ จะได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและหารือถึงโอกาสและความท้าทายที่อุตสาหกรรมเวลเนสกำลังเผชิญในปัจจุบัน ผลลัพธ์จากการประชุมในครั้งนี้จะถูกนำไปจัดทำเป็นรายงานเพื่อนำเสนอให้กับคณะกรรมการยุทธศาสตร์ของจังหวัดขอนแก่น ซึ่งจะช่วยส่งเสริมให้จังหวัดก้าวขึ้นเป็นศูนย์กลางบริการเพื่อส่งเสริมสุขภาวะที่ดีในระดับภูมิภาคอย่างเป็นรูปธรรม นอกจากการกำหนดยุทธศาสตร์เพื่อสนับสนุนเศรษฐกิจเวลเนสแล้ว ISAN Wellness Connect ยังเป็นเวทีสำคัญในการสร้างความร่วมมือระหว่างทุกภาคส่วนในการออกแบบแนวทางยุทธศาสตร์ที่สอดคล้องกับแนวโน้มระดับโลก ควบคู่ไปกับการใช้ประโยชน์จากจุดแข็งทางวัฒนธรรมและเศรษฐกิจภูมิภาคอีสาน ซึ่งจะเป็นปัจจัยสำคัญในการขับเคลื่อนจังหวัดขอนแก่นและภูมิภาคอีสาน ให้ก้าวขึ้นสู่การเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจเวลเนส ที่มีบทบาทในระดับชาติและนานาชาติ การประชุม ISAN Wellness Connect ครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่เวทีแห่งการระดมความคิด แต่ยังเป็นการเปิดประตูสู่อนาคตใหม่ของอุตสาหกรรมเวลเนส ซึ่งจะไม่เพียงแต่สร้างโอกาสทางเศรษฐกิจใหม่ๆให้กับภูมิภาคอีสาน แต่ยังเป็นการวางรากฐานเพื่อการเติบโตอย่างยั่งยืนของธุรกิจเวลเนสในภูมิภาคนี้ในระยะยาว
ขอนแก่น อุดรธานี แล้วก็รวมไปถึง ตามจังหวัดอีสานกลาง ไม่ว่าจะเป็นกาฬสินธุ์มหาสารคามร้อยเอ็ด จะอยู่ในกลุ่มระเบียงเศรษฐกิจ เวลเนสนี้นะครับ จะเป็นหลักเป็นหลักในการพัฒนาและก็ขยายเครือข่ายด้านเวลเนสภายในภาคอีสานโดยเฉพาะขอนแก่น นะครับขอนแก่นเรามี เราเป็นศูนย์กลางทางการแพทย์เราเป็นศูนย์กลางหลายๆอย่างเราอยู่ที่นี่ แล้วก็ กิจกรรมอื่นๆที่เกี่ยวกับเวลเนสไม่ว่าจะเป็นด้านสปาเพื่อสุขภาพหรือกิจกรรมเพื่อสุขภาพอื่นๆก็อยู่ที่ขอนแก่น นะครับ ในส่วนของจังหวัดเองจังหวัดก็จะเข้ามา สนับสนุนในส่วนที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ระเบียบกฎหมายในหน่วยงานที่ตรวจสอบ ซึ่งหน่วยงานที่ตรวจสอบก็จะเป็นราชการ ครับเช่นสังกัดกระทรวงสาธารณสุขต้องต้องไปตรวจเรื่องสปา ตรวจเรื่อง สาร สุขภาพหรือสถานเสริมความงามอะไรต่างๆช่าง สำนักงานคนสวยนะครับเราก็จะไปสนับสนุนในด้านนั้นเพื่อให้ผู้ประกอบการสามารถประกอบการได้โดยง่ายไม่ติดขัดในเป้าหมายก็คือโดยเฉพาะสถานประกอบการด้านสุขภาพหรือสถานประกอบการด้าน wellness นะครับเราก็ต้องการให้มีมากที่สุดเพราะว่าโดยเฉพาะในระเบียงเศรษฐกิจที่ที่ที่อยู่นี้นะครับระเบียงเศรษฐกิจของอีสานเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นขอนแก่นนครราชสีมาโดยอุดรธานี และก็อีสานกลางนะครับเราต้องการให้เป็นมีเป็นศูนย์กลาง wellness อยู่ที่นี่ เพื่อรองรับการบริการโดยเฉพาะพี่น้องจากต่างประเทศนะครับสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวหรือจังหวัด ใกล้เคียงเราจะได้มาใช้บริการที่เราของ อาจจะน้อยกว่ากรุงเทพมหานครนิดนึงนะครับแต่ว่าเราก็ไม่น้อยหน้าใครนะครับสถานประกอบการของเรามีเยอะนะครับของอีสานโดยเฉพาะขอนแก่นมีเยอะครับพร้อมที่จะรองรับการให้บริการแก่ผู้ ผู้ที่จะมาใช้บริการได้ทั้งหมด
แค่ปัญหาธุรกิจของท้องถิ่นกับแค่สุขภาพประชาชน แต่ความเป็นจริงความสามารถกับความรู้เรื่องเหล่านี้ครับในพื้นถิ่นก็ดีเรื่องอาหารเรื่องวิธีการบวกกับวิทยาการสมัยใหม่บวกกับสถาบันการศึกษาแล้วก็ธุรกิจใหม่ๆเนี่ยเราสามารถสร้างเศรษฐกิจสุขภาพดีได้ก็คือจะเป็นที่ที่คนมาท่องเที่ยว มาดูแลฟื้นฟูสุขภาพมารักษาพยาบาล แล้วก็ภาคอีสานซึ่งเป็นภาคที่มีทรัพยากร อุดมสมบูรณ์มีภูมิปัญญานะครับมี สมุนไพรแล้วก็เป็นแหล่งรวมวัฒนธรรมนานาชาติเนี่ยน่าจะเป็นศูนย์กลางในการให้บริการเหล่านี้ได้ดีแล้วก็เพื่อขับเคลื่อนควบคู่ไปกับประเทศไทยด้วยแล้วเราสร้างบุคลากรเก่งๆจากบ้านเราเนี่ยไปทำงานที่อื่นด้วย อันนี้เป็นสิ่งที่ภาคอีสานน่าจะพัฒนาร่วมกัน
เราต้องการให้ภาครัฐช่วยเหลืออะไรในในเรื่องนี้
ภาครัฐน่าจะเน้นนะครับเรื่องเกี่ยวกับการท่องเที่ยวที่เป็นมากกว่าการท่องเที่ยวแบบเดิมก็เน้นให้ท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมนะครับเชิงสุขภาพการแพทย์ ดึงเอานักท่องเที่ยว หรือประชากร ต่างชาติเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสูงอายุหรือคนทำงานนักธุรกิจทั่วๆไปเนี่ยมาสนใจภูมิภาคอื่นๆด้วยเราอาจจะไม่ได้เคยเด่นเรื่องการท่องเที่ยวแต่เราสามารถชูเรื่องเหล่านี้มาเป็นจุดขายใหม่ๆให้กับ ให้กับประเทศได้ว่าเรามีหลากหลายไม่ได้มีแค่ภาพการท่องเที่ยวแบบเดิม ก็การส่งเสริมการท่องเที่ยวน่าจะมีนะครับเรื่องส่งเสริมเรื่องการสร้างบุคลากรประเภทต่างๆแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือน่าจะทำเขตเศรษฐกิจพิเศษ ด้านเวลเนส เขตนวัตกรรมส่งเสริมนวัตกรรมก็อะไรที่เป็นข้อกฎหมายที่ ยังต้องการ ที่ทดลองเป็น sandbox ยาประเภทใหม่ๆซึ่งขั้นตอนอนุญาตอาจจะช้าแต่ถ้ามาอยู่ในเขตนวัตกรรมเนี่ยก็สามารถนำมาทดลองได้มารับบริการได้เครื่องมือการแพทย์คนไข้ต่างชาติผู้เชี่ยวชาญที่เป็นหมอต่างชาติซึ่ง กฎหมายบางอย่างอาจจะไม่ได้อนุญาตให้ใช้ทั่วไปแต่ก็ขอให้มาอนุญาตในพื้นที่ที่เรามีการดูแลแล้วก็ส่งเสริมคือพอผ่านไปแล้วมันก็จะขยายแล้วก็แพร่หลายออกไปได้ ก็เป็นสิ่งที่น่าจะกระตุ้นให้เกิดเขตเศรษฐกิจพิเศษแล้วก็สิ่งใหม่ๆในภาคอีสานบ้านเรา ครับ ก็วันนี้นะครับ เอ่อจะเป็นครั้งที่เราจัดงานเรื่อง ISAN Wellness Connect ก็คือเอาผู้นำแล้วก็ผู้ประกอบการธุรกิจ แล้วก็สมาคมที่เกี่ยวข้องหลากหลายมา ก็มาพบปะแล้วมาหารือกันว่าเราจะร่วมมือกันผลักดันเรื่องอะไรกันต่อ หลังจากนี้นะครับเราก็จะมี ISAN Wellness Summit ก็เชิญแต่ละองค์กรมาครับไปคิดดูว่าอยากจะผลักดันอะไรบ้าง แล้วเราจะเจอกันอีกครั้งหนึ่งช่วง พฤศจิกายน ก็ช่วงนั้นขอนแก่นก็จะมีหลายเทศกาล มีสัมมนาวิชาการ แล้วก็ Wellness Summit ก็เป็นหนึ่งในหัวข้อนั้น มีเทศกาลสีฐาน เราก็อยากจะนำเสนอนะครับว่า Wellness ไม่ใช่เรื่องเจ็บป่วยรักษา ไม่ใช่เรื่องการที่ต้องมากินยา แต่มันเป็นเรื่องของความสุขทำยังไงถึงจะไม่ป่วยทำยังไงถึงจะความสุขทางกายออกกำลังกายทำยังไงถึงจะความสุขทางใจ ก็มีการทำบุญด้วย ชื่นชมวัฒนธรรมด้วย ดูแลคนอื่นๆด้วย ก็ช่วงพฤศจิกายนหลังออกพรรษาฤดูกฐิน เทศกาลลอยกระทงขอนแก่นมีสีฐาน Festival ก็ เราจะนำเสนอสิ่งพวกนี้แล้วก็ทำต่อๆไปธันวาหอการค้าจัดงานวิ่ง มกราเป็นงานปีใหม่ แล้วก็เทศกาลตรุษจีน เทศกาลดนตรี ก็จะต่อเนื่องไปตลอดตลอด แล้วก็จะมี งาน Wellness Fair เอาทั้งผู้ประกอบการด้านอื่นๆจาก จากจากส่วนกลางจากต่างประเทศก็มาเจอกับพวกเรา แล้วก็เอาของพวกเราออกมานำเสนอธุรกิจ แล้วก็เชิญนักท่องเที่ยวเชิญธุรกิจต่างประเทศมาดู ก็คิดว่าจะเป็นการสร้างบรรยากาศกระตุ้นเศรษฐกิจที่ดี แล้วก็เกิดสาขาอาชีพใหม่ๆขึ้นมาอีกเยอะ